ในบันทึกประวัติศาสตร์ในยุคปัจจุบันนั้นกล่าวถึงจุดเริ่มต้นของกรุงโรมเอาไว้ว่าเริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงประมาณปี เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ก่อนคริสตกาล โดยในช่วงเวลานั้นได้มีชนเผ่าพื้นเมืองชนเผ่าหนึ่งอพยพเข้ามาปักหลักตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงบริเวณดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำไทเบอร์ใกล้ๆกับเนินเขาปาลาไทน์ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดเนินเขาของกรุงโรมตั้งอยู่ในแคว้นลาติอุมซึ่งในเวลานั้นยังไม่มีชาวโรมันเกิดขึ้นแต่ชาวโรมันสืบเชื้อสายมาจากคนกลุ่มนี้นั่นเองคนกลุ่มนี้มีวิถีชีวิตของเผ่าพันธุ์คือการทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์มาแต่เดิมแล้วซึ่งก็เช่นเดียวกันกับชนเผ่าพันธุ์โบราณส่วนใหญ่ที่มักเริ่มต้นจากสังคมเกษตรกรรมหรือชาวประมงมาก่อนนั่นเองซึ่งก็เป็นวิถีชีวิตของมนุษย์มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วหลังจากที่เริ่มรู้จักกับการลงหลักปักฐานและตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรขึ้นแล้วก็จะต้องเรียนรู้วิธีการทำมาหากินที่ยั่งยืนด้วยการปลูกผักเลี้ยงสัตว์และทำการประมงโดยไม่ต้องใช้ชีวิตเร่ร่อนย้ายถิ่นที่อยู่และหาแหล่งอาหารไปเรื่อยๆอีกต่อไปและต่อมาหมู่บ้านแห่งนี้ก็ถูกเรียกว่าโรมตามชื่อของหัวหน้าหมู่บ้านหรือกษัตริย์ของคนกลุ่มนี้ซึ่งมีนามว่าโรมิลุสนั่นเองและคนกลุ่มที่มาปักหลักอาศัยอยู่ที่โรมจึงถูกเรียกว่าชาวโรมันนั่นเอง ผู้นำคนแรกที่พาคนกลุ่มนี้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงบริเวณนี้และเป็นบรรพบุรุษของชาวโรมันนั้นตามประวัติศาสตร์หลายแห่งพบว่ามีชื่อว่าอีเนียสเช่นกันด้วยเหตุนี้นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่จึงยอมรับว่าอาจเป็นอีเนียสคนเดียวกันกับที่ปรากฏอยู่ในตำนานโบราณว่าเป็นวีรบุรุษชาวโทรจันที่หนีรอดจากการทำลายกรุงทรอยโดยชาวกรีกมาได้ที่มีชื่อว่าอีเนียสเช่นกันซึ่งก่อนที่จะมาก่อสร้างโรมขึ้นนั้นหมู่บ้านหรือเมืองแห่งแรกของชนกลุ่มนี้มีชื่อว่าอัลบาลองกาตั้งอยู่ตรงบริเวณแคว้นลาซิโอซึ่งในเวลานั้นเรียกว่าลาติอุมจนต่อมาอีกหลายศตวรรษโรมิลุสผู้ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากอีเนียสถัดมาอีกหลายรุ่นก็ได้พาคนกลุ่มหนึ่งแยกไปตั้งชุมชนแห่งใหม่ขึ้นตรงบริเวณเนินเขาปาลาไทน์ช่วงเวลาก่อนหน้าที่อีเนียสจะเข้ามาปักหลักตั้งถิ่นฐานของตนอยู่ที่อัลบาลองกานั้นก็ได้มีชนเผ่าพันธุ์พื้นเมืองเผ่าอื่นๆตั้งรกรากอยู่ก่อนแล้วส่วนที่มาหรือเชื้อสายเผ่าพันธุ์ของกลุ่มชนเผ่าต่างๆที่เข้ามาปักหลักตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงบริเวณนี้ก่อนยุคสมัยของอีเนียสนั้นนักประวัติศาสตร์ไม่สามารถหาบทสรุปได้อย่างชัดเจนนักว่าคนกลุ่มนี้อพยพมาจากที่แห่งใดแต่ก็สามารถสันนิษฐานได้จากเครื่องมือเครื่องใช้ที่พบว่าคนกลุ่มนี้น่าจะมีถิ่นฐานเดิมอยู่ทางตอนใต้ของรัสเซียบริเวณแถบลุ่มแม่น้ำดานูบตอนกลางของทวีปยุโรปบริเวณประเทศออสเตรียและฮังการีในปัจจุบันโดยได้อพยพลงมาแบบต่างคนต่างอพยพเป็นกลุ่มๆเมื่อถิ่นฐานเดิมของพวกเขาเกิดความแร้นแค้นอดอยากขึ้นจึงได้อพยพหนีภัยแล้งข้ามเทือกเขาแอลป์ลงมาจนถึงคาบสมุทรอิตาลีและเห็นว่าที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์จึงได้คิดปักหลักตั้งถิ่นฐานขึ้นโดยแบ่งแยกกันสร้างชุมชนของตนออกเป็นกลุ่มๆแต่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่ายังมีบางชนเผ่าที่มีที่มาแตกต่างไปจากชนเผ่าส่วนใหญ่ที่มาปักหลักตั้งรกรากอยู่ตรงบริเวณนี้ซึ่งชนเผ่าที่ว่านี้น่าจะอพยพมาทางน้ำข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาจากบริเวณทิศตะวันออกตรงบริเวณที่ตั้งของประเทศตุรกีหรือบริเวณที่ตั้งของประเทศเลบานอน อิสราเอล ปาเลสไตน์ จอร์แดน และซีเรียในปัจจุบันที่ที่เรียกว่าเลแวนต์นั่นเอง โดยกลุ่มของอีเนียสก็เชื่อว่าน่าจะอพยพมาจากดินแดนแถบนี้ แล้วเข้าไปปักหลักอยู่ที่บริเวณแคว้นลาติอุม และนอกจากกลุ่มของอีเนียสหรือชาวอัลบาลองกาแล้วก็ยังมีชนเผ่าอีกชนเผ่าหนึ่ง ที่เชื่อว่าน่าจะอพยพมาจากบริเวณทิศตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คือชาวอิทัสคันนั่นเอง ที่ได้เข้ามาปักหลักตั้งถิ่นฐานของตนอยู่บนผืนแผ่นดินอิตาลีแห่งนี้ ตรงบริเวณแคว้นทัสคานีภายหลังจากที่ชนเผ่าพื้นเมืองอื่นๆ เข้ามาปักหลักตั้งถิ่นฐานอยู่ก่อนแล้ว รวมถึงชนเผ่าของอีเนียสหรือชาวอัลบาลองกาก็ด้วย และด้วยความสามารถและวิทยาการที่ดีกว่าที่ชาวอิทัสคันได้นำติดตัวมาจากถิ่นฐานเดิมของตน จึงทำให้ชาวอิทัสคันมีความเหนือกว่าชนเผ่าพื้นเมืองอื่นๆ โดยนักประวัติศาสตร์สามารถสรุปลักษณะของชาวอิทัสคันได้จากการศึกษาหลักฐานต่างๆ ที่ขุดพบจากซากเมืองเก่าของชาวอิทัสคัน ว่าชนเผ่านี้เป็นชนเผ่าที่ขยันขันแข็งและช่างเรียนรู้ พวกเขามีวิทยาการที่ก้าวหน้ามาก และนอกจากชาวอิทัสคันจะมีความเจริญก้าวหน้าในวิทยาการของตนเองแล้ว พวกเขายังเรียนรู้จากวิทยาการของชนเผ่าอื่นๆ เพื่อนำมาใช้กับสังคมของพวกเขาอย่างชาญฉลาดอีกด้วย สิ่งที่น่าอัศจรรย์ในความคิดและวิทยาการของชาวอิทัสคันอย่างมาก ก็คือสิ่งก่อสร้างต่างๆ โดยเฉพาะระบบการวางผังเมือง สิ่งสาธารณูปโภคต่างๆ และระบบชลประทาน ที่ทำให้เห็นว่าชาวอิทัสคันนั้นมีความเจริญทางวิทยาการเหนือกว่าชนเผ่าอื่นๆในยุคสมัยเดียวกันเพียงใด ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ยังคงตกทอดมาจนถึงยุคสมัยของชาวโรมันที่เห็นได้ชัดที่สุด ก็คือระบบการส่งน้ำจากแหล่งน้ำระยะไกล ที่มีลักษณะเป็นสะพานสำหรับส่งน้ำข้ามหุบเขาต่างๆ มาจนถึงตัวเมือง ที่ชาวโรมันลอกเลียนมาจากชาวอิทัสคัน ซึ่งก็ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ตามที่ต่างๆ จนถึงทุกวันนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นหลักฐานยืนยันได้อย่างชัดเจน ว่าชาวอิทัสคันเป็นอารยธรรมแรกๆ ที่นำเอาความเจริญมาสู่แผ่นดินอิตาลีแห่งนี้ จนกระทั่งถึงสมัยของชาวโรมันเรืองอำนาจขึ้นต่อจากชาวอิทัสคัน ชาวโรมันก็รับช่วงทั้งวิทยาการ หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมและความเชื่อต่างๆ มาจากชาวอิทัสคันอย่างมากมาย แม้ชาวโรมันจะเข้ามาปักหลักตั้งถิ่นฐานอยู่บนคาบสมุทรอิตาลีแห่งนี้มาก่อน ตั้งแต่ครั้งยังเป็นชาวอัลบาลองกาอยู่ก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังคงมีความเป็นอารยธรรมโบราณอยู่ ดังเช่นชนเผ่าอื่นๆบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ พวกเขายังคงใช้ชีวิตในแบบสังคมเกษตรกรรม และมีวัฒนธรรมตามแบบโบราณอยู่ จนเมื่อชาวอิทัสคันเริ่มเข้ามาในภูมิภาคนี้ โดยได้นำเอาวิทยาการและความเจริญมาก่อร่างสร้างสังคมของตนขึ้นใหม่ที่นี่ทำให้ชนเผ่าต่างๆที่มีความล้าหลังกว่า ต้องยอมตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของชาวอิทัสคัน และเริ่มเรียนรู้วิทยาการและซึมซับเอาวัฒนธรรมใหม่ๆ เข้ามาไว้ในสังคมของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะต้องการที่จะนำเอาความเจริญมาสู่สังคมของพวกตนบ้างนั่นเอง อาจกล่าวได้ว่าชาวอิทัสคันนั้นเข้ามาสอนให้ชนพื้นเมืองเดิมในอิตาลีได้รู้จักกับความเจริญในด้านต่างๆ และชนเผ่าเหล่านั้นก็พยายามที่จะพัฒนาสังคมของตนให้เทียบเคียงกับชาวอิทัสคันให้ได้ จนในที่สุดชนพื้นเมืองเหล่านี้ก็ค่อยๆมีความเจริญขึ้น ในขณะเดียวกันชาวอิทัสคันก็เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวกรีกแล้วนำมาใช้ในสังคมของตนบ้าง ในยุคสมัยที่ชาวอิทรัสคันเรืองอำนาจนั้น พวกเขาได้อาศัยความเหนือกว่าทั้งทางด้านกำลังและอาวุธ เข้ายึดครองเขตแดนของชนเผ่าต่างๆ ที่เป็นกลุ่มชนซึ่งมีวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรม เพื่อให้ชนเผ่าเหล่านั้นสร้างผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ ส่งให้กับตน จากนั้นก็นำเอาผลผลิตเหล่านั้นไปขายให้กับคนต่างถิ่น และเมื่อใดก็ตามที่ชาวอิทรัสคันต้องการจะแผ่ขยายเขตอิทธิพลของตนออกไปให้กว้างไกลขึ้น ชาวบ้านชาวเมืองของชนเผ่าต่างๆ ที่อยู่ภายใต้อำนาจของชาวอิทรัสคันทั้งหมดก็จะถูกเกณฑ์ไปร่วมในกองทัพด้วย ระบบเช่นนี้ดำเนินเรื่อยมา โดยที่ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อกรกับชาวอิทรัสคัน จนเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ชาวอิทรัสคันก็มั่งคั่งร่ำรวย และมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจในย่านนี้ ทั้งความมั่งคั่งและความแข็งแกร่งของกองทัพ จนกระทั่งในที่สุดชาวอิทรัสคันก็สามารถแผ่อิทธิพลของตนเข้าไปยังชนเผ่าอื่นๆ และทำให้ชนเผ่าเหล่านั้นเข้ามาอยู่ภายใต้อำนาจของตน แล้วขึ้นเป็นมหาอำนาจเหนือแผ่นดินอิตาลีในที่สุด ในช่วงเวลาที่ชาวโรมันเริ่มเข้ามาก่อตั้งเมืองขึ้น ซึ่งต่อมาก็คือกรุงโรมนั้น ชาวโรมันก็เป็นหนึ่งในชนเผ่าที่ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตส่งให้แก่ชาวอิทรัสคัน และยังต้องส่งกำลังพลเข้าไปช่วย ยามที่มีการเกณฑ์กำลังไพร่พลขึ้นมา ชาวโรมันต้องทนกล้ำกลืนกับความชอกช้ำที่ต้องถูกชาวอิทรัสคันมาปล้นเอาผลผลิตและกำลังที่ควรจะต้องเป็นของตนเองเมื่อเวลาผ่านไปนานหลายร้อยปี ชาวโรมันก็ค่อยๆเรียนรู้สิ่งต่างๆ ซึ่งไม่ใช่แต่เพียงจากชาวอิทรัสคันเท่านั้น แต่ยังเรียนรู้จากชนเผ่าพันธุ์ที่เป็นมหาอำนาจอื่นๆในช่วงเวลานั้น เช่นชาวกรีกและชาวฟินิเชียน ที่บางครั้งก็เข้ามาค้าขายกับชาวโรมันโดยตรง ตั้งแต่ชาวโรมันเข้ามาปักหลักถาวรอยู่ที่โรม การสัญจรออกสู่ทะเลจึงสะดวกและง่ายดายขึ้น ด้วยเส้นทางที่เลาะเข้ามาตามแม่น้ำไทเบอร์ชาวโรมันจึงเรียนรู้สิ่งต่างๆจากคนเหล่านั้นด้วย เมืองของพวกเขาจึงเกิดการพัฒนาขึ้นได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งความเจริญในด้านต่างๆก็งอกงามขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนว่าจะเจริญขึ้นเร็วยิ่งกว่าชนเผ่าพื้นเมืองอื่นๆอีกด้วย ส่วนทางด้านความเชื่อหรือศาสนาของชาวอิทรัสคันนั้น นักประวัติศาสตร์ค้นพบว่าแต่เดิมนั้น พวกเขามีความเชื่อทางศาสนาที่มีความคล้ายคลึงกับผู้คนทางฝั่งเอเชียไมเนอร์ มากกว่าศาสนาและความเชื่อในแบบชนเผ่าดั้งเดิม บนคาบสมุทรอิตาลีที่มีความเชื่อศาสนาดั้งเดิมตามแบบอย่างที่สืบทอดมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว คือความเชื่อเรื่องเทพเจ้าที่มอบความอุดมสมบูรณ์ต่างๆมาให้ เช่นเทพเจ้าแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร และเทพแห่งพระอาทิตย์ พระจันทร์ สายลม สายฝน เป็นต้น ซึ่งสิ่งนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่ารากเหง้าดั้งเดิมของชาวอิทรัสคันนั้นน่าจะมาจากดินแดนแถบนั้น ซึ่งมีการค้นพบว่าศาสนาและความเชื่อดั้งเดิมของชาวอิทรัสคันนั้นมีการนับถือเทพเจ้าองค์สำคัญสำคัญ เช่นเทพแห่งท้องฟ้าทีเนียที่ถือเป็นเทพสูงสุดด้วยโดยนับถือควบคู่กับเทพธิดายูนิ ซึ่งเป็นชายาของเทพทีเนีย อีกทั้งยังมีเทพีแห่งความรอบรู้ ศิลปะและสงคราม คือเทพีเมเนวา ซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกับเทพเจ้าของชาวกรีกมาก ในเวลาต่อมาก็รับเอาอิทธิพลและความเชื่อของชาวกรีกเข้ามาผสมผสานด้วย แต่ก็ยังคงรูปแบบและพิธีกรรม และการเรียกขานนามของเทพเจ้าตามแบบของตนเอง ซึ่งต่อมาสิ่งเหล่านี้ก็สืบทอดมาสู่ชาวโรมัน แต่ก็มีการปรับมาใช้ผสมผสานกับของตนเองด้วยเช่นกัน จนกระทั่งในภายหลังเมื่อชาวโรมันขึ้นมามีอิทธิพลและสร้างชาติของตนจนกลายเป็นอาณาจักรที่เป็นปึกแผ่นได้อย่างแท้จริงแล้ว ชาวโรมันก็มีวิถีในการสร้างสังคมและวัฒนธรรมของตนขึ้น ให้มีความจีรังยั่งยืนต่อไป ชาวโรมันจึงได้นำเอาอิทธิพลความเชื่อและศาสนาในแบบชาวกรีกเข้ามาใช้โดยตรง แต่ก็มีการแผลงพระนามของเทพเจ้าตามแบบฉบับของตน เช่นพระนามของประมุขเทพสูงสุดของชาวกรีกก็คือซุสนั้น ชาวโรมันก็เรียกว่าจูปิเตอร์ ส่วนโพไซดอนเทพแห่งท้องทะเลของชาวกรีก ชาวโรมันก็เรียกว่าเนปจูน หรือเทพแห่งนรกภูมิของชาวกรีกคือเฮดิสนั้น ชาวโรมันก็เรียกว่าพลูโตเป็นต้น นักประวัติศาสตร์ในยุคปัจจุบันยอมรับข้อสันนิษฐานที่ว่าชาวอิทรัสคันนั้นอาจเดินทางอพยพมาจากฝั่งตะวันออกตรงบริเวณแคว้นลีเดีย ซึ่งเคยตั้งอยู่ในคาบสมุทรอนาโตเลีย หรือประเทศตุรกีในปัจจุบัน แต่ก็มีนักประวัติศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าชนกลุ่มนี้น่าจะมีถิ่นฐานเดิมมาจากบริเวณที่ราบสูงทางตอนใต้ของรัสเซียอีกกลุ่มเช่นกัน ซึ่งอาจเกี่ยวเนื่องกับชาวดอเรียนที่อพยพเข้าไปอยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรกรีกในช่วงประมาณศตวรรษที่แปดก่อนคริสตกาลและยังเชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวสปาร์ตาด้วยเช่นกัน ซึ่งชาวอิทรัสคันนั้นก็ได้เดินทางเข้ามาปักหลักอยู่บนผืนแผ่นดินอิตาลีในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง โดยช่วงเวลาที่รุ่งเรืองของชาวอิทรัสคันนั้นอยู่ในช่วงประมาณปี เจ็ดร้อยหกสิบแปด จนถึงปี สองร้อยหกสิบสี่ ก่อนคริสตกาล ช่วงเวลาที่ชาวอิทรัสคันเริ่มแผ่ขยายอำนาจออกไปจนครอบคลุมทั่วทั้งทิศตะวันตกและทิศเหนือของอิตาลีนั้น ทางทิศใต้ของอิตาลีในช่วงเวลาเดียวกันนั้นก็มีชนเผ่าที่เดินทางมาจากแผ่นดินกรีกแล้วเข้ามาปักหลักตั้งถิ่นฐานและสร้างอิทธิพลของตนขึ้นเช่นกัน โดยแผ่อิทธิพลอยู่ตรงบริเวณแนวชายฝั่งทะเลทางตอนใต้ของคาบสมุทรอิตาลีรวมไปถึงเกาะซิซิลีด้วย โดยมีศูนย์กลางตั้งอยู่ที่เมืองเนเปิลส์แคว้นคัมปาเนียในปัจจุบัน โดยเรียกเมืองท่าชาวกรีกเหล่านี้ว่าแมกนากรีเชีย ชาวกรีกเหล่านี้ได้เข้ามาตั้งสถานีการค้าตามเมืองชายฝั่งทะเลเมืองต่างๆ จึงถือเป็นกลุ่มที่สร้างอิทธิพลของตนขึ้นในอิตาลีในช่วงเวลานั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกันอยู่บ่อยครั้งกับชาวอิทรัสคัน เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ในเขตแดนอำนาจของตน สงครามครั้งใหญ่ๆระหว่างชาวอิทรัสคันกับชาวกรีกเกิดขึ้นด้วยกันสองครั้ง โดยทั้งสองครั้งชาวอิทรัสคันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แก่ชาวกรีก และต้องสูญเสียเขตแดนของตนไปให้กับชาวกรีกทั้งสิ้น และด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้อิทธิพลของชาวอิทรัสคันจึงค่อยๆเสื่อมลง และเมืองต่างๆที่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของชาวอิทรัสคันมาก่อน จึงค่อยๆแยกตัวออกไป รวมถึงชาวโรมันด้วยเช่นกัน สงครามกับชาวกรีกครั้งใหญ่ครั้งแรกเกิดขึ้นระหว่างปี ห้าร้อยสี่สิบ ถึงปี ห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนคริสตกาล เป็นสงครามเพื่อแย่งชิงเกาะซาร์ดิเนียและคอร์ซิกา สงครามครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมอีกสองชนชาติคือชาวคาเทสและชาวโฟคีอัน ซึ่งเป็นชนเผ่าเชื้อสายไอโอนิกที่เข้ามาตั้งรกรากอยู่ตรงแถบทะเลอีเจียน บริเวณคาบสมุทรอนาโตเลียหรือเอเชียไมเนอร์ ในช่วงไล่เลี่ยกับชาวดอเรียนเข้ามาในแผ่นดินกรีก ชาวโฟคีอันถือเป็นชนเผ่าที่ทรงอิทธิพลอีกชนเผ่าหนึ่งในย่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เช่นเดียวกันกับชาวกรีก และชาวโฟคีอันก็ต้องการที่จะปกป้องอิทธิพลในย่านนี้ของตนเอาไว้ จึงได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับชาวกรีกต่อสู้กับชาวอิทรัสคัน ส่วนทางฝ่ายชาวอิทรัสคันก็มีพันธมิตรคือชาวคาเทสหรือชาวฟินิเชียน ซึ่งเคยเป็นผู้กุมอิทธิพลทางการค้าในย่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาก่อน ก่อนที่ชาวกรีกจะก้าวขึ้นมาทรงอิทธิพลทางการค้าในย่านนี้ และด้วยความที่ต้องการจะชิงเอาสถานีการค้าในย่านนี้คืนจากชาวกรีก ชาวฟินิเชียนจึงได้เข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ด้วย แต่สุดท้ายแล้วชาวอิทรัสคันก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้ แล้วจึงต้องสูญเสียเขตแดนให้กับชาวกรีกไป ส่วนสงครามครั้งที่สองนั้นเกิดขึ้นในปี สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ก่อนคริสตกาล เป็นสงครามระหว่างเมืองสองเมืองในกลุ่มแมกนากรีเชีย คือเมืองซีราคิวส์ ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะซิซิลี กับเมืองคิวมีในเนเปิลส์ ซึ่งต้องการแผ่ขยายเขตแดนอิทธิพลของตน ขึ้นไปยังเขตแดนของชาวอิทรัสคัน สงครามครั้งนี้ทำให้ชาวอิทรัสคัน ซึ่งเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ต้องสูญเสียเขตอิทธิพลของตนไปอย่างมากมาย จึงทำให้ชาวโรมันถือเอาโอกาสนี้รุกขยายเขตแดนของตนขึ้นมาบ้างซึ่งก็มีชนเผ่าอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกันนั้นที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของชาวอิทรัสคันที่พยายามปลดแอกตนออกจากอิทธิพลของชาวอิทรัสคันเช่นกัน เช่นชาวแซมไนท์ที่มีเขตแดนอยู่ทางตอนกลางของอิตาลีหรือบริเวณแคว้นอาบุโซและโมลิเซในปัจจุบัน ชาวอุมเบรียนที่อยู่ตรงบริเวณแคว้นอุมเบรียและมาเช่ในปัจจุบัน ชาวซาบีนที่อาศัยอยู่ในเขตแดนแคว้นลาติอุมหรือลาซิโอใกล้กับเขตแดนของชาวอาบาลองกาหรือชาวโรมันในเวลาต่อมา นอกจากนี้ทางตอนเหนือของอิตาลีก็ยังมีชนเผ่ากอลที่อยู่ทางตอนเหนือของอิตาลีอีกกลุ่มที่มักเข้าโจมตีเขตแดนในอำนาจของชาวอิทรัสคันอยู่เป็นประจำ การที่อารยธรรมกรีกเข้ามาแพร่หลายบนแผ่นดินอิตาลีจึงไม่ได้เริ่มขึ้นในสมัยโรมันแต่เริ่มมาตั้งแต่ในสมัยของชาวอิทรัสคันแล้วนั่นเองและอาจกล่าวได้ว่าชาวอิทรัสคันนั้นได้ปลูกฝังความเข้มแข็งให้แก่ชนเผ่าดั้งเดิมเหล่านั้นจนค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นและเมื่อถึงโอกาสที่พวกเขาต้องการจะมีชีวิตในแบบที่สามารถกำหนดวิถีชีวิตของพวกเขาเองได้ สิ่งต่างๆที่เรียนรู้มาจากชาวอิทรัสคันนั่นเองที่ชนเผ่าต่างๆเหล่านี้นำย้อนกลับไปใช้กับชาวอิทรัสคันเมื่อความเจริญของชาวอิทรัสคันเริ่มหยุดนิ่งและความเสื่อมของสังคมเริ่มเกิดขึ้นประกอบกับการต้องเผชิญกับศัตรูรอบด้านที่พยายามริดรอนเขตอำนาจของพวกเขาลงเรื่อยๆอีกทั้งชนเผ่าต่างๆที่เคยตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของชาวอิทรัสคันเองก็เริ่มปลดเปลื้องตนออกจากอำนาจของชาวอิทรัสคันและยังเข้าโจมตีและยึดครองเขตแดนของชาวอิทรัสคันให้มาเป็นเขตแดนของตนมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวอิทรัสคันก็ยิ่งอ่อนแอลงไปเเรื่อยๆ และชาวโรมันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดอารยธรรมของชาวอิทรัสคันก็ถูกกลืนโดยมหาอำนาจใหม่ คือชาวโรมันนั่นเอง